ลักษณะนิสัยของคนที่มีบุญ เป็นเทวดานางฟ้าลงมาเกิด ดูได้ไม่ยาก สังเกตได้จากสิ่งเหล่านี้ และถ้าคุณเจอคนที่มีลักษณะแบบนี้ คนผู้นั้นอาจจะเป็นเทวดานางฟ้ากลับชาติมาเกิดก็เป็นได้ หนึ่ง เป็นผู้ที่ไม่โอ้อวด คนที่มีบุญบารมีลงมาเกิด เขาจะไม่มองว่าตัวเองดีกว่าผู้อื่น ไม่ยกตนข่มท่าน รู้กาลเทศะ รู้ว่าตอนไหนควรพูด ตอนไหนควรฟัง จะวางตัวดี แม้อยู่ในที่ที่สถานการณ์ไม่เป็นใจ ไม่ว่าจะรวยหรือมีมากกว่าคนอื่นขนาดไหน ก็ไม่เคยอวดว่าตัวเองมั่งมี สอง จะพูดด้วยปัญญา คนที่มีบุญบารมี เขาจะมีวาจาที่น่าฟัง น่าเชื่อถือ ไม่ใช้คำพูดไปในทางลบ ให้ร้ายคนอื่น จะใช้คำพูดไปในทางที่สร้างสรรค์ จรรโลงใจ พูดให้คนฟังรู้สึกดีมากกว่า สาม จะไม่สร้างความรำคาญ ก็คือจะไม่ก่อความรำคาญให้ทั้งตัวเองและผู้อื่น ไม่คิดอะไรที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ทั้งทางกาย วาจา และใจ จะทำให้คนที่อยู่ใกล้มีแต่ความสุขกายสบายใจเท่านั้น สี่ จะไม่ฉุนเฉียว คนที่มีบุญเขาจะไม่ใช้อารมณ์ จะใช้เหตุผลมากกว่า ไม่ปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล ก่อนจะทำอะไรจะคิดไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนเสมอ เพราะกลัวถึงผลที่จะตามมาทีหลัง ห้า จะเป็นผู้ที่ไม่หวาดหวั่น และไม่ตื่นตระหนกเกินเหตุอันควร จะมีสติอยู่กับตัวเองเสมอ และแก้ไขปัญหาได้อย่างเหมาะสม และไม่เกรงกลัวต่อปัญหาที่จะเข้ามา หก จะเป็นผู้ที่มีวาจาสำรวม ไม่ก้าวร้าวใส่คนอื่น ไม่ว่าจะผู้น้อยหรือผู้ใหญ่กว่า จะวางตัวดีประพฤติดีต่อตัวเองและคนอื่นเสมอ เป็นคนที่พูดจาดี ทำให้คนรอบข้างมีแต่คนอยากอยู่ใกล้ เจ็ด จะเป็นผู้ที่อดทนได้ รอได้ จะเป็นคนที่เข้มแข็ง มีความอดทนมากๆ มีความคิดที่ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดๆ มองเห็นความสำเร็จทุกอย่างมาจากความอดทนของตนเองเสมอ แปด จะเป็นผู้ที่ไม่บ่น เป็นคนที่มีปัญญาเป็นเลิศ ยอมรับต่อความเป็นจริงของชีวิตได้ เข้าใจถึงความเป็นไปของชีวิต จะรู้ว่าบ่นไปก็เท่านั้น รู้ว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ มันคือผลแห่งกรรมที่เราเคยทำมา เก้า เป็นผู้ที่เกรงกลัวต่อความผิด เกรงกลัวต่อความไม่ดีทั้งหลาย และสิ่งที่เบียดเบียนผู้อื่น สิ่งที่ทำให้ผู้อื่นไม่มีความสุข สิบ ไม่ฟุ้งซ่าน จะเป็นคนที่มีสติปัญญา เจริญสมาธิ และสงบจิตสงบใจอยู่เสมอ ไม่คิดวิตกกังวลจนเกินเหตุ จะมองเห็นถึงปัญหา และเข้าใจความเป็นไปของโลกเสมอ